สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea เมื่อ 2 วันที่แล้วมั้งแอดไมได้ดูตัวอย่างอวตารภาค 2 สำหรับแอดนะภาพแม่งโคตรสวยเลย หนังภาค1นะครับนานถึง 13 ปี แต่สำหรับแอดไมนะ เหมือนผ่านไปไม่นานเลย เพราะว่าในภาค1นะครับในช่วงนั้นน่ะหนังมันก็โคตรอลังการอยู่ดี มันเป็นภาพติดตาของแอดไมเลยนะครับ จากตัวอย่างในภาค 2 เราจะเห็นว่าเขาเน้นภาพมุมกว้าง แบบโชว์ไปเลยว่างาน CG งานกราฟิก งานภาพกูเจ๋งจริง ซึ่งมันก็เจ๋งจริง ๆ ครับ เนื้อหาทั้งหมดภายในคลิปที่แอดกำลังจะพูดนะ เป็นการคาดเดาส่วนตัวของแอดไมซีนแรกที่เราเห็นเลยนะครับ คือหุบเขาฮาเลลูยา ชาวนาวีที่คุณเห็นทั้ง 3 คนนะครับ กับเด็กมนุษย์อีกหนึ่ง ทั้งหมดนั่นนะคือลูกของเจคกับไนทีรีเป็นลูกสาว1ลูกชาย 2 ส่วนเด็กชาวมนุษย์อ่ะคือลูกบุญธรรม ในตอนจบภาคหนึ่งนะครับ ชาวนาวีสามารถขับไล่มนุษย์ออกไปได้ แล้วก็ส่งมนุษย์กลับไปยังโลก ส่วนเด็กคนนี้นะครับเกิดที่ดาวแพนโดล่าซึ่งตอนนั้นน่ะเขาก็ยังเด็กเกินไปที่จะเดินทางข้ามดวงดาว เจคก็เลยรับเลี้ยงไว้เหมือนเป็นลูกบุญธรรมอะไรประมาณนั้น ซีนต่อไปคือใบหน้าของเจคที่ดูเป็นกังวลนะครับระหว่างที่กำลังบินไปชนเผ่าริมน้ำชาวนาวีกับชาวริมน้ำนะครับดูคล้ายกันมากนะแต่ว่าก็มีจุดที่แตกต่างกันอยู่ คือเผ่าที่อยู่ชายหาดจะมีสีผิวออกเขียวๆหน่อย ชาวนาวีจะออกสีฟ้า แล้วก็ลายบนตัวนะครับที่ดูคล้ายแต่ว่าก็แตกต่างกัน ในหนังน่าจะเล่าถึงดินแดนใหม่ๆบนดาวแพนโดล่าจากริมชายหาดดำดิ่งสู่ทะเลลึก เราจะเห็นว่าชาวนาวีสามารถหายใจในน้ำได้นะ แล้วก็เจ้าปลาวาฬตัวที่คุณเห็นครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวแปรอะไรสำคัญในเรื่องหรือเปล่า ในภาคหนึ่งมีโทรุกมักโต ถึงรวมเผ่านาวีเข้าบวกกับมนุษย์ได้ ไม่แน่นะ ปลาตัวเนี้ยอาจจะเป็นศูนย์รวม หรือสัตว์พิเศษที่เผ่าทะเลเชื่อถือหรือว่านับถือกันก็ได้ คาดเดาว่าตอนแรกนะครับ ชนเผ่าทะเลน่าจะไม่ค่อยญาติดีกับเจคเท่าไหร่ คือรู้ว่าเป็นชาวนาวี แต่ว่าไม่ได้ร่วมมือกันซะทีเดียว ทีนี้มาว่าถึงฝั่งมนุษย์บ้าง ฐานทัพที่เราเห็นนะครับแอดไมคิดว่าเป็นเฮลเกตหรือว่าฐานทัพมนุษย์ในภาคหนึ่งเนี่ยแหละ คือถ้ามนุษย์ยกทัพจะมาตีชาวนาวีจริงๆอะไมว่ายังไงก็ยึดฐานคืนได้ครับ ส่วนตัวร้ายในภาคนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือผู้พันไม้จากภาคหนึ่ง ดูจากรอยสักที่แขนก็ได้ครับ จะมีรอยสักรูปนกอินทรีสัตว์ประจำชาติของอเมริกา เรื่องการย้ายร่างนะครับ มนุษย์ก็น่าจะทำได้นะ ในภาคหนึ่งอ่ะโอเคแหละ เราเห็นว่าผู้พันโดนธนูยิงตายห่าไปแล้ว แอดไมคิดว่ามนุษย์น่าจะมีเทคโนโลยีอะไรล้ำๆครับ แล้วไอ้เรื่องการย้ายร่างย้ายความทรงจำอ่ะมนุษย์ก็น่าจะทำได้นะ ขนาดชาวนาวียังทำได้เลย แอดคิดว่าลูกๆของเจคน่าจะพยายามช่วยพ่อกับแม่ในการสู้รบนะครับ แต่อาจจะทำเรื่องวุ่นๆอะไรสักอย่าง จนไนทีรี่ต้องมาช่วยลูกอย่างภาพที่คุณเห็นครับ ในภาคนี้นะครับ นอกจากจะมีสงครามครั้งใหญ่แล้วอ่ะ จากหลายๆซีนที่เราเห็นน่ะดูเหมือนว่าชาวนาวีแล้วก็ชาวริมหาดอ่ะจะสูญเสียอะไรบางอย่างที่สำคัญ เราจะเห็นภาพเจคยืนกอดลูก เผ่าทะเลเผ่าริมน้ำอ่ะเหมือนทำพิธีไว้อะไรสักอย่าง อันนี้แหละครับเลยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนให้เผ่าริมน้ำกับเจคซัลลี่ร่วมรบด้วยกัน ที่แอดมายสนใจเลยนะครับคือ unit ใหม่ๆของทั้งสองฝั่งอะ tech ล้ำๆจากเผ่ามนุษย์แล้วก็สัตว์อะไรแปลกๆจากชาวนาวีที่แน่ๆนะเผ่าน้ำอ่ะก็มีสัตว์พาหนะประจำถิ่นชาวนาวีอาจจะมีอีกลานเผ่าน้ำก็มีตัวอะไรไม่รู้ครับคล้ายๆปลาบินน่ะซึ่งไอปลาตัวนี้นะครับน่าจะกระโดดจากผิวน้ำหรือว่าใต้น้ำได้แต่บินไม่ได้นะ เรื่องอวตาร 2เนี่ยแอดไมล์ตามการถ่ายทำนะครับจะบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่บ้ามากๆอ่ะผู้สร้างก็ต้องสร้างสตูดิโอใต้น้ำนักแสดงก็ต้องไปแสดงใต้น้ำอะครับคือมันถ่ายก็ยากงานก็ยากแล้วก็อย่าง trailer ที่คุณเห็นครับงานกราฟิกงานแสงงานภาพอ่ะมันสุดยอดมากๆครับมันเป็นหนังที่แบบโคตรฟอร์มยักษ์ในช่วงยุคนี้นะครับไม่ค่อยมีใครเขากล้าทำหนังฟอร์มยักษ์กันหรอกครับเพราะว่ามันกลัวขาดทุนนึกออกไหมมีแต่ป๋าเจมส์คาเมรอนนี่แหละที่ใจถึงแล้วก็พอมันเป็นหนังฟอร์มยักษ์ความเสี่ยงแม่งสูงสัสๆเลยครับคือถ้ามันกวาดรายได้ได้น้อยกำไรน้อยอ่ะภาค3มันอาจจะมีแหละเหมือนว่าเป็นภาคแก้ตัวครับแต่ภาค4ภาค5ที่ป๋าแกวางแผนจะสร้างไว้เราอาจจะไม่ได้เห็นนะแอดไมค์ก็เลยเอาใจช่วยว่าขอให้รายได้มันได้ดีๆนะครับ แล้วไอ้หนังเรื่องนี้นะคุณดูงานภาพใน trailer นึกออกไหมมันสวยขนาดเนี้ยถ้าไปดูในโรงมันจะโคตรของโคตรสวยเลยนะครับแอดไมค์ก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนไปดูในโรงกันนะส่วนแอดไมค์เนี่ยอาจจะ2รอบหรือ3รอบด้วยซ้ำเวลาไปดูอะ อันนี้ขนมจากฝีมือท่านแม่ของแอดไมค์เองครับคือท่านแม่แอดไมค์ทำขนมอร่อยจัดๆอร่อยจนลูกอ้วนน่ะที่คุณเห็นนะครับคือเปี๊ยะลาวาไส้โคตรเยิ้มรสเข้มข้นเข้มข้นแบบอร่อยทะลุเส้นเลือดอ่ะไม่ต้องถามนะว่าอ้วนหรือเปล่าแคลอรี่เท่าไหร่คือกินขนมอ่ะเอาอร่อยนึกออกไหมยังไงก็อ้วน <laughs> ถ้าใครสนใจสั่งนะครับแอดไมค์ทิ้งรายละเอียดไว้แล้วพวกไลน์พวกทางติดต่ออะไรอย่างเงี้ยราคาก็ไม่แพงครับ4ลูก100มีไส้ลาวากับไส้ช็อกโกแลตถ้าบอกว่ามาจากช่อง minearea นะครับจะได้ลดราคา 10% พิมพ์มาคุยกันนะแอดไมค์เป็นคนตอบไลน์เองแหละ